สวัสดีครับ วันนี้น้าจืดฟิชชิ่ง มาตกปลาที่เขื่อนศรีครับ ไม่ได้มาตกปลานานแล้วครับ นี่มากันนะพีท นี่เอารถตู้มา มากับลูกน้อง
เอ๊ะสว่านต้องใช้ไหม
นี่ครับ เดี๋ยวรอไต่มารับ เข้าหมายกัน
นี่เลย
ไปสร้างเอง เดี๋ยวเอา
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse.
แต่ก็จะอยู่กันสี่ห้าคนโอ้เด็กอัสสัม เด็กระยองวิทย์
พวกนั้นมัน
เด็ก
ที่อยู่
เด็กกะทิอ่ะผมนี้เรียกโอเมีย
ไปแล้ว
เอาไว้ แถวๆนี้
ออกเป็นพักก่อนรอบจะร้อง
ไอ้เจ๊ไปตักปลา
ดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงถ่ายวิดีโอให้น้อง โอ้ยสู้ด้วยนะ เถียงว่ะ
โอ้ยมันกดเหมือนยี่ตกเลยวะพี่
มามาก่อน
ฮัลโหลว่าไงพี่
บังกล้อง
โอ้ย
บังกล้องบังกล้อง
จับจับจับกล้องเลย ยกขากล้องมาหน่อย แล้วพิษไปหาพิษแล้ว มันจะไปนั่นจริงๆว่ะ
มันจะไปนู่น
มันลอยแล้วนะจืดเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
อย่าเอามันมันนิ่งเลย
นะจืดข้ามมาเลย
ยี่ตกแน่
ข้ามมาเลย โอ้ลาดลาดมาแล้วขวาสุดเลยขวาสุดเลย
สายอะไรวะ
สุดเลยเออ
สามคันสี่คัน คันเดียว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 
อย่างนี้แจ่มเลย
ปลาอะไรเอ่ย
หวาย
ยี่สก
โอ้ยตกเริ่มเลยอ่ะ
ยี่สก โอ้ย โคตรใหญ่
เดี๋ยวนะพี่นะ
ไอแดงไอแดง
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไรลูกพี่
โอ้ตักปลาไปไหมเนี่ย
ตักปลา เออ มาแล้วครับไม้แรก นี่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 ไต่ไต่คนนี้เลยนี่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  เป็นไงนะพี่โชว์เลยโอ้
โอ้
ย
ย
แม่ใส่เซฟ
สิบแปดมากแล้วโอ้ย มันหมูมันหมู
เอาไว้จะเบ็ดเบอร์อะไรครับเนี่ย
สิบสี่
ยกยกจริงๆยก
ดูดูดูโอ้ย ไม้แรก
แต่สะบัด เอาอีกแล้วไอ้แล้ว มาแล้ว เอาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะ แม่มันวิ่งอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
แม่งออกอย่างเดียวเลยชิบหาย
ออกเดียวจัด ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้
หลุด
งัด ลุด
หลุดหรือเหยียดวะคิดว่าเหยียดนะ
ก็มันออกอย่างเดียวก็ต้องใส่เบรกเข้าไปอีกนิดนะ
ไหนดูสิ คิดว่าเหยียดว่ะ
อุ้ยก็ดูดิเฮ้ย มันยังออกอ่ะ
โอ้ยหลับหลับก็ตื่นด้วย
เหี้ยอุตส่าห์มาทางนี้นะ โอ้ย อะไรวะ ตามมึงอยู่เนี่ย
นอนดีกว่า
เอามาลุ้นกันดู
โอ้ไปเอาเลยนะ ส่งรูปให้พี่โอ๊ตดูอะ
นี่ละฝังเลย ของในน้ำ
น้ำเย็นไหมบัง
นี่ครับ
ขาว่ายน้ำเขาไม่เป็นหรอกขาเขาไปอะไร
เหี้ยอะไรวะ
ติดที่เดียวกันเปล่าพี่
เออ เอ็นเคี้ยโคตรเหนียวเลย เอ้ยแล้วจุดหลุดแล้วอ่ะ หลุดแล้วหลุดแล้ว
ดูแล้วแกะกดดิอัดดิ
หลุดแล้ว
แล้วจืดอัดมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อัดของให้จืดมาด้วยเร็วๆ
จะดิ
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
เสร็จกูดิ
ติดกันกันเลย
เอาแม่งมาเลย
เฮ้ยระวังสายมันจะบาดเป็นขาดนะดิ
ถึงยังของแล้วจืดถึงยัง
มันขึ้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 นอยู่ว่ะ เออมันมาแล้วมันช่วยกันว่ะ
ปั๊มแม่งมาคู่เลยเฮียแม่งมาพันกันแน่ๆเลย
เอามากันนะเอามากันนะ
เออ
ก็มาก็มาก็มา อ่ะ
เออ มาแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันน้ำปลาหรืออะไรวะเนี่ย แล้วมันดื้อๆดื้อได้ดูนะมันกินของใคร
นี่ไงปลานี่ไง
โอ้ย
เหี้ย
โอ้ย ปลาที่ไหน
สายน้าจืดอยู่ข้างล่างอยู่ปะ
อยู่อยู่ปลาปลาอยู่นี่
อยู่ปลาอยู่
ไป
เฮ้ยต้องสาวอ่ะดึงดึงดึงเนี่ยดึงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ปล่อยสายแล้ว
ดึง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 นี่ก่อนเก็บ
เดี๋ยวมันพันกันอยู่
สาวเลยสาวเลย ระวังนะ
ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ
สาวสายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเก็บ
มันมันอยู่ตื้นปะเอาเอาสวิงมาสวิงมา ระวังระวังมันขูดอะไรนะ มามาสวิงมา
โอ้ยยี่โศกไอ้เหี้ย
มามา
วิ่งมา
ว้ายแม่งเอ้ยตักดีๆนะลูกพี่ เย้
เฮ้ย
ในที่สุดก็ได้อีกตัวแล้วครับ
ไม่เยอะ
เอ๊ะอย่างนี้ต้องมอบความดีให้คุณพิธีแคมป์พิธีกรนะเนี่ย
เอ็นดี เอ็นดี
เอ็นดี เอ็นดี
เอ็นดี
ดูครับดูไซส์ผู้ใหญ่ด้วย
เฮ้ย
ดู ว้าย
โอ้ยเท่าเดิมเลยไหมน่ะ
ดูครับ พี่น้อง เนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
มันหมู เห็นไหม อือหือไม่หลุด
แม่งหมดแรงแล้วอ่ะปลา
นี่ครับ เดี๋ยวนะขอลุกไป ปิดบังก่อนถ่ายรูปไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบังบังพอแล้วบังเลยปิดกล้องเลย เดี๋ยวบังไปกดอันนั้นมา
ไอ้บังเดนไปถือจะถ่ายให้ตัวนี้เอง
บังไปกดไอ้ไอ้ฝานั่นขึ้นมา บังปากกระพริบนะเดี๋ยวมัน
เอาพี่ถ่ายให้จืดนะก็พี่
เอาแล้วกล้องพี่อยู่ไหน
ตัวนี้ ตั้งตรง
ได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้
ยังไง
ต้องต้องให้ปาล์มตั้งฉาก
เนี่ย
ฉากอีก
มันจะหลุด
ๆเอายืดมายืดมา
อ่ะ อ่ะ
จับ
เออ
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วนะ
อ่ะอ่ะเอาเลย อันนี้แหละ
พูดปากกูก็ไม่ได้มือกูเปื้อนด้วยเนี่ย เอามา บางลบ
เอาสองรูปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอียงให้
บางลบ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะ
อ่ะ สวยไหม
อ่ะหนึ่งสองสามโอเคแนวตั้งตั้งตั้งขึ้นนิดนึง ไม่ไม่ให้ปาล์มตั้งฉากกับพื้นอ่ะ
เอา
เออ ยื่นเข้ามา
ยังไม่ได้เอา
หนึ่งสองสาม
เป็นลม
อืม
มาเอาปากมันมา
เอา ไอ้บังจับเลยดิโอ้ ทันแล้ว ใหญ่ ดีแล้วกระชังใหญ่มา
โศกโศกโศกให้มันลงอ่ะลงยัง มีเบอร์อะไร มีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
เด็กเด็ก ดูสิ ไม่จืดไม่จืดคันซ้ายสุดมันกินแล้วเนี่ย ไปแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยใหญ่กว่าคิดเว้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยเข้าทุนกูวะ
ปั๊มเข้ามา
เฮ้ย โอ้โหก็ เข้าทุนวะ งามไส้แล้ว
ตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ติดทุ่นอยู่นะเนี่ย
มันมาอยู่นะ
เออ
เฮ้ย
ติดทุน
ต้องเอานั้นออกปะวะ
อะไร
มาแล้ว
เรียบร้อย
ขับอีนี่ไป
ขับไม่เป็นเลย
เอ้ยใหญ่กว่ากี้อีก
ออกไหมหรือมันหลุดไปแล้ว
ออกกี่อ๋อนี่ยังไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว อ่ะปล่อยวิ่งก่อน มันอยู่ไกลปะ
เนี่ยมันติดทางนี้ด้วยเด็ก
ฮะ ฮะพีท
ฮะ
เจมอยู่ไกลปะ โอ้ย ออกมืดมืดมืด ปลายังอยู่นะเนี่ย
เกมมึงอยู่ตรงไหนวะ
ครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับกับน้าจืดฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะครับ เช้านี้ กดไปสามนะครับ ได้มาสอง ขาด ขาดตรง ตรงข้อต่อนะครับ นะครับวันนี้ก็มากันน้าพีทนะครับนี่ครับทีมงานเจ้าเดิมแล้วก็มี ลูกน้องมาคนหนึ่ง ก็ น้าพีทก็อยู่ฝั่งขวาผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ให้เลือกก่อนด้วยว่าอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ
ตอกย้ำ
เลือกผิดอีกแล้วครับ
ผิด
นี่
เปลี่ยน
อยู่เขื่อนศรีนะครับ แพเจม
ไหนเจมส์พรพิมล
ไต่เจมพรพิมลนะครับ นี่ครับ ต้องปรับกลยุทธ์กันนิดหน่อยครับเมื่อกี้ สายขาดนี่ ก็ เบ็ดที่ใช้ก็เบอร์สิบสี่นะครับ สายก็ นี่ครับ พี อี ศูนย์จุดแปด
พี แปด
เบอร์สี่แปดลูกหมุนก็นี่เลยครับ อันไหนอยู่ไหนนี่ลูกหมุนหนึ่งโอ
หนึ่งโอ
นี่ครับคืออุปกรณ์ใหม่ ตกปลาเขื่อนต้องมี
ตรงเลนไหม ตรงนี้
ตรงอยู่ตรง น่าจะเป็นหวายว่ะ ไม่ใช่ยี่สก เพราะมันมาจะ
หัวมันสาย
มันมาแบบโดยดีอะ
เออเออนี่คือข้ามมาข้ามข้ามมา ข้ามหรือรอดวะรอดรอด เปิดเป็นแม่ ไปเราแล้วเอาเลย
เสื้อข่อยแน่เสื้อข่อยแน่ มาครับยามเย็นอีกตัว
โอ้ ยโอ้ตะเพียน
โอ้ยเหี้ยตะไอ้นี่
ตะตะภาค
ตะภาค
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง
ข่อยแล้ว โอ้ย
นี่ตะภาคใหญ่
เฮ้ย โอ้ยกดแม่งออกอ่ะ นู่นนู่นที่เจ๊อ่อยเลยวันนี้ก็เนี่ย
นี่อร่อย เดี๋ยวได้พรุ่งนี้นึ่งเลย
จัดดิ
พรุ่งนี้นึ่งเลย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เราหายากเลยนะเนี่ย ลุกก่อน
อ่า เมื่อกี้ก็เป็นเป็น ปลาตะพากนะครับใช่ไหมประมาณเท่าไหร่สามโลได้ไหม
สามโลได้
ประมาณสามโลนะครับนี่ก็กำลังทานข้าวกันเย็นกันนะครับ ก็เย็นแล้วสรุปวันนี้ วันแรกนะครับก็ยี่สกกดไปสาม ได้หนึ่งแล้วก็ตอนเย็นก็มีปลาตะพากมาตัวหนึ่งกลางคืนก็คงจะตีเบ็ดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ เช้ามาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมียี่สกไหม โอเคครับเดี๋ยวทานข้าวร่วมกันครับผม แล้วอยู่มืดๆได้ไงมองเห็นได้ไง
กะเอาสิ
เอ่อกลางวันไม่ตกครับปลาตกปลากลางคืน เห็นสายปะ
ดูอยู่เนี่ย
ไหวเปล่าเอ้ยไหวว่ะ นี่ครับกำลังทานข้าวกันอยู่วงแตก วางดูดูสายด้วยเด้ออ่ะ
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย เอาอยู่ข้างหน้าละ
ไหนวะ
ใต้แพเนี่ย
นี่ไงตัวเบลอเลย
อะไร
ขาวขาว
โอ้ยไหวไอ้ยีมาแล้วเว้ย
ไหวไหว
คงลืมคำต่อคำสัญญา
เอา
ฝน
เอาเอาช้อนช้อนไปช้อนหัวตักหัว
มึงตักปลาไม่เป็นเลยบ้าง
เออ
เดี๋ยว
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาเอาดันเข้าไปเออ
เอ อไหวมาแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัก ยกขึ้นตรงๆยกขึ้นตรงๆ
สวัสดีนะครับเช้าวันที่สองนะครับวันนี้ครับ
ไม่ใช่จะเปิดแค่เฉพาะแถวบ้านพี่นะ
อากาศดีลมดีครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เปิด
เตรียมจะลงเบ็ดก็อยู่ประมาณตื่นสายหน่อยครับวันนี้หกโมงกว่าเจ็ดโมงแล้วครับ
ปิดจะทยอย
ก็เราอยู่ที่แพนี้นะครับ นี่นะครับ บริการดีมากครับเดี๋ยวพาทัวร์นะครับนี่นี่เป็นห้องนอนนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นโซนนั่งกินข้าวนะครับ ห้องครัว อันนี้ก็ห้องนอนนะครับ เราก็จะมีโซลาร์เซลล์มีพัดลมมีอะไรให้ นี่ครับ นอนได้หลายคนนี่ก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็โอเคนะสะอาด มีปั๊มดูดน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ ไปครับ มาลุ้นกัน ตีเบ็ดแล้วนะพี่ตีเบ็ดไปแล้วครับเจ็ดคันฝั่งฝั่งฝั่ง
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse.
Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round you.
เงียบเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มาทำเมนูตอนเที่ยงกันดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทอด ปลานิล ที่ไต่เขาตกมาให้เมื่อวานนะครับ ผมไม่ได้ตกเองนะครับ ไต่เขาตกมาแล้วเอามาไว้ให้ ทอดตีนสองตัว
แฟรงคลินรู้ว่าอาเธอร์มา เขารีบตะโกนว่ายังมีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างใน แต่ถูกผู้นำยิงเข้าที่หน้าอกของเขาทันที ขณะที่เขตยังหายใจอยู่ แฟรงคลินคว้าขวานและตัดเท้าของเขาไปครึ่งหนึ่ง
แกงเขียวหวานครับ
ในเวลานี้อาเธอร์ก็มาถึง เปิดฉากยิงใส่อีกฝ่ายทันที แฟรงกี้ถือโอกาสถือขวานฟันเข้าที่มัน
มื้อเที่ยงวันนี้ครับ ข้าวครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็เงียบไม่มีปลาเข้ามากินเลยนะครับ ก็เลย หาทำกับข้าวเย็นครับวันนี้ครับ นี่เราจะ ปิ้งปลาครับปิ้งปลาสวาย กับปลานิลนะครับนี่ครับ ก็ อย่างว่านะครับตกปลาเขื่อน ปลามันเป็นปลา ยังไงดีล่ะเป็นปลาป่าปลา พอมันกินแล้วมันขาดมันก็ หนีกระเจิดกระเจิงไปหมดเลยครับไม่เข้าเลยครับ สำหรับทริปนี้นะครับ มาตกปลาสามวัน ปลากินวันแรกวันเดียวนะครับ อีกสองวันไม่กินเลยต้องไม่ไหวแล้วครับถอยทัพครับเดี๋ยวต้อง ปิดคลิปนะครับเท่านี้นะครับเดี๋ยวน้าจืดจะพยายาม ทำคลิป ลงมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่า ได้สามสี่ตัวครับผม พอได้สนุกครับ
ข้าวก็ยังไม่ได้กินเที่ยงสาวหุงไว้
นี่นะครับ
กินบนรถ
มีตกไซส์สวยอยู่นะครับ มาดูผลงานครับ ได้ สองสามตัวครับผม เอาวางแค่ลูก ไอโบโบเลยครับ